下来有什么计划？
谢谢谢谢，Thank you。
认养熊猫。
你们今天见到呼呼了吗？
他那个腿，
呼呼，
他那个鼻子呢？大半张脸全是鼻子，鼻子，鼻子，鼻子。
嗨，你们好。这个是这个。这老板真热情。
Jackie, give me the panda. Can you really fight like in the movies?
สวัสดีครับ นี่มารีวิวหนังเรื่อง Panda Pan เป็นหนังจีน หนังเฉินหลงพี่น้อง หนังปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นนี่ผมรอเลยนะ รอว่ามันจะมาตอนไหน มันจะเข้าตอนไหน เห็นติดโปสเตอร์ตัวนี้ แต่มารอแล้วรอเล่าไม่เข้าโรงสักที ไปไปมาเข้าแค่บางโรงแถวแถวเมืองกรุงด้วยซ้ำแถวแถวกรุงเทพ อุดรไม่เข้าครับพี่น้องหรือมันไปเข้าที่เมเจอร์ก็ไม่รู้นะเพราะผมปกติผมจะดูที่ EGV นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเลยไม่ได้ดูอยู่ๆก็ถอดออกเฉยเลยนะแล้วมีโอกาสได้ดูตอนมันออกมานะสตรีมมิ่งดูแล้วสนุกมากพี่น้อง ได้อารมณ์แบบหนังเฉินหลงสมัยก่อนเลยนะหนังเฉินหลงมันจะ drop ไปช่วงหนึ่งใช่ไหมหลังจากมันไปฮอลลีวูดแล้วก็กลับมาทำหนังจีนหนังอะไรเนี่ย มันก็จะไม่เน้นแอคชั่นที่เป็นดูเดือดเลือดพล่านแล้ว ตัวนี้เขาก็ลดความดุเดือดเลือดพล่านลง ลดฉากเสี่ยงตายลง แต่อารมณ์แอคชั่นฮาๆเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนเลย เพียงแต่เราเห็นได้ชัดเลยว่าเฉินหลงเนี่ยเขาแก่ลงมากเลย ก็เห็นด้วยแหละที่ว่าแอคชั่นมันจะต้องลดระดับลง ไม่มีฉากเสี่ยงตายที่มันเกินไป ก็มีบ้างที่มันแบบจะต้องตกจากที่สูง แต่ก็ยังเห็นว่ามันต้องตกลงในกล่องในอะไรเงี้ยนะหนังเรื่องนี้ เนื้อเรื่องมันก็คือแสดงเป็นตัวเองเลยเฉินหลงแสดงเป็นแจ็คกี้ชานซึ่งเปิดเรื่องมาเนี่ยเขาแสดงในฉากที่ต้องแอคชั่นในหนังที่ต้องได้ลุยกับคนหลายๆคน ลุยกับหน่วยพิเศษ คนเดียวลุยกับหน่วยพิเศษ แล้วก็ cut พอ cut ปุ๊บก็ให้เห็นว่าเขาเป็นนักแสดงแอคชั่นนะ แล้วก็มีอิทธิพลเหนือผู้กำกับผู้กำกับนี่แล้วก็ผู้จัดการของเขาเนี่ยมีอิทธิพลเหนือผู้กำกับพูดเหมือนดาราใหญ่อะบอกว่าโอเคแล้วก็โอเคเลย ผู้กำกับบอกว่าขอถ่ายอีกก็ไม่เอาผู้จัดการเป็นคนที่ บอกหยุดเลยพูดง่ายๆเหมือนมีอิทธิพลเหมือนอิทธิพลแบบดาราใหญ่ทั่วไปอ่ะ นะ เป็นอย่างนั้นเลย ผมว่าดาราใหญ่ๆ หลายๆที่หลายๆประเทศฮอลลีวูดยิ่งก็เป็นเหมือนกันนะ มีอิทธิพลเหนือผู้กำกับ ผู้กำกับมองไม่ดีแต่ถ้าเขาดีก็ต้องดีตามอะไรเงี้ยมันต้องมีอยู่ นะแต่หลังจากนั้น จบจากนี้ก็คือจบเรื่องนี้แล้วเขาจะทำอะไรต่อ ก็จะผู้จัดการก็จะเอางานเอาอะไรมาให้ และมีงานหนึ่งที่เขาปัดไปหมดแล้วหรืองานหนึ่งก็คือ งานเหมือนเป็นการโปรเจกต์พักผ่อน ต้องไปรับหมีแพนด้า มาเลี้ยง ซึ่งหมีแพนด้า เหมือนกับเพิ่งคลอดลูกออกมาได้2ตัว อีกตัวหนึ่งเนี่ย ทางสวนสัตว์ของ แอฟริกาจะเอาไป ผมยังคิดอยู่เลยแอฟริกาเมืองร้อนนี่หว่ามันจะอยู่ไหวไหม แพนด้าเนี่ย แต่เขาจะทำให้ ดีอ่ะพูดง่าย อีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะให้ดารา อยากจะเอามาที่นี่แล้วก็จะให้เฉินหลงเนี่ยเป็นคนไปรับ แจ็คกี้ชานเป็นคนไปรับแล้วก็เอามาไว้ที่สวนสัตว์ ที่เมืองจีน นะ แจ็คกี้ชานอยากพักผ่อนอยู่แล้วไปดูแพนด้าก็ดีเหมือนกัน รับปากเลย ตัดจากมาก็ไป นะไปดูแพนด้าโอ้แฟนคลับแจ็คกี้ชาน เยอะมาก เกาะเขาเหมือนจะเป็นเกาะแห่งหนึ่งน่าจะเป็นเกาะสมมตินะผมว่านะ เพราะว่า อ๋อเกาะแถวแถวใกล้ๆกับโซมาเลีย ไม่รู้ว่าเป็น จริงขนาดไหนนะ แต่ว่าโซมาเลียอะไรมัน ต้นไม้เขียวขจีอะไรหมดเลยอะ ยังกับป่าดงดิบอะ แถวนั้นมันเป็นแบบ แห้งแล้งไม่ใช่เหรอ แต่ในเกาะนี้มันจะโอ้โห เกาะในฝันเลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ทำสวนสัตว์สวยงามมาก แจ็คกี้ไปถึงนี่โอ้โห เป็นอะไรที่คนต้อนรับมาก แล้ว อยู่ๆมีโจรสลัดครับ รับงาน ให้ไปรับแพนด้าน้อย100 ล้านครับ จ้างมีคนจ้าง100 ล้านเศรษฐีจากทะเลทรายแดนทะเลทราย เขาก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นประเทศอะไรนะ บอกว่าจะจ้าง100 ล้านให้ไปเอาแพนด้ามาให้ได้ โอ้โหแล้วทำไมไม่ไปซื้อเอาเลยผมยังคิดอยู่เลย นะ แล้วก็ ทีนี้ก็ไปถึงก็ไปวันที่กับ แจ็คกี้ชานไปพอดีเลย แล้วกำลังแถลงข่าวอะไรนักข่าวมาเยอะแยะผู้นักท่องเที่ยวอะไรมาปุ๊บก็เอาเลย มาแบบเป็นลักษณะปล้น เลยครับและแจ็คกี้ชานอยู่นั้นแจ็คกี้ชานเป็นพระเอกหนังนะครับในชีวิตจริงเนี่ยเขาไม่ได้บู๊เก่ง หนังมันบอกอย่างนั้น ซึ่ง ทุกอย่างที่อยู่ในหนังคือมันเซตมา ทีนี้โจรมาถึงก็ตัดไฟตัดการสื่อสารทั้งหมดแล้วก็ ควบคุม โจรนี่รู้อย่างยิ่งใหญ่เลยมาเนี่ย แต่ว่าเวลาสู้กันแบบตลก และหนึ่งในสองโจรสองโจรสองคนในนั้นเป็นแฟนแจ็คกี้ชานด้วย ก็เลยกลายเป็นแบบ เวลาไล่ล่ากับแจ็คกี้ชานซึ่ง หมีแพนด้าตัวนี้ไปอยู่กับแจ็คกี้ชานไง เพราะเขาจะเอาเลยเขาก็ต้องไปมอบใช่ไหม รับมอบ แจ็คกี้ชานก็เลยต้องพิทักษ์ พร้อมกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิง กับผู้จัดการเขา นะ ก็ไล่ล่ากันสนุกสนาน ไล่ไปล่าแบบตลกนะ เข้าไปโน่นไปที่เก็บอาหาร มีมุกตลกเยอะแยะมากมายในการแอคชั่นของแจ็คกี้ชานนะ ของเฉินหลงเราเนี่ย รู้สึกว่ามัน คิดถึงสมัยก่อนเลย หนังเรื่องนี้นะ เป็นลักษณะนั้นเลยเป็นแบบ แอคชั่นตลก มันเนื้อเรื่องก็ไม่ซีเรียส โจรก็งี่เง่า ตลกตลกแบบ โจรเหมือนคิดถึงเรื่องเนี่ย Home Alone อะ โจรที่ทำอะไรแพ้แม้แต่เด็กอะ เป็นลักษณะนั้น ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้เห็นฉาก ที่มีคนตาย ที่มีต้องแอคชั่นจนถึงขนาดกับยิงกันตายอะไรอย่างนี้ถึงยิงก็จริงแต่ว่ายิงไม่โดนครับยิงขึ้นฟ้าขึ้นโน่นเนี่ย ผมไม่เห็นเขายิงปืนสักนัด ที่โดนคนหรืออะไรเลย นะ ฉากยิงปืนมันเป็นฉากตลกทั้งนั้น แล้วก็ ฉากที่ไหลเข้าไปแพ็คก็ยิ่งตลกเลยตัวนี้ ปกติเขาแพ็คสินค้าอะไรนะก็จะไหลไป ส่งของไป จะไปแล้วมันก็จะเข้าเครื่องอัตโนมัติแต่บังเอิญ เฉินหลงกับหัวหน้าโจร สู้กันแล้วไปตกลงไปในนั้นแล้วก็ไหลแล้วก็โดนแพ็คของ แล้วก็ไหลออกมาและสู้กันแบบนั้น โอ้โหมันคิดฉากแอคชั่นนี้ได้สนุกมากเลยน้อง แถมมันจบซึ้งเรียกน้ำตาอีก สองเรื่องแล้วนะที่เราเห็น หนังเฉินหลงจบซึ้งๆเรียกน้ำตาแต่ไม่ถึงกับเดอะอะไร รีออน ไม่ถึงกับตัวนั้น ที่มาตัวนั้นเรียกน้ำตาจริง ตัวนี้ถึงจะซึ้งมากแต่ว่า ไม่ถึงกับต้อง เห็นน้ำตาขนาดนั้นแต่ก็ยังซึ้งอยู่ พอเราเห็นตอนจบที่บู๊กันมา แล้วก็จับแพนด้าจับไปได้นะครับ กำลังจะเอาไปให้กับเศรษฐีคนนั้นเลย นะเอาไปเอามาเศรษฐีที่ ที่จะเอาแพนด้าไปเนี่ยรับซื้อเนี่ย กลายเป็นจะเอาไปให้ลูกเขา ลูกเขาซึ่งเป็นโรคลูคีเมีย นะ แล้วก็หนักด้วย อยู่ติดเตียงอ่ะ เฉินหลงซึ่งได้ดูแลแพนด้าตัวนี้อยู่แล้ว เขาก็เลย เอาไปให้เลย โดยไม่ต้องซื้อเลย นะครับ โอ้ถ้าบอกตั้งนานเขาก็คงเอามาให้บอกดีๆเนี่ยอันนี้เขาไปจ้างโจรสลัดน่ะ ก็คืออาจจะเป็นไม่รู้ว่าหนังมัน คิดพล็อตยังไงแต่ว่า เพื่อให้เกิดฉากแอคชั่นมั้ง นะ Panda Plan เด้งสู้ฟัด นี่ เป็น ลักษณะชื่อเฉพาะของเฉินหลงยังไงก็ต้องมีคำว่าฟัด แล้วก็ใหญ่ ไม่ฟัดก็ใหญ่หรอกไป นะ อะไรสักอย่างมันต้องมา รอบนี้ใช้คำว่าฟัด นะบางทีก็ใช้คำว่าใหญ่ แต่ก็ ยังคงความสนุกสนานฮาฮา ในแบบเฉินหลง ถ้าคิดถึงหนัง สไตล์เฉินหลง เรื่องนี้ให้คะแนนนะ ผมให้8คะแนน แต่ถ้าคิดว่าหนังมันจะต้อง เป็นหนังดีหนังอะไรเนี่ย อันนี้อาจจะลดลงมาหน่อย แต่ผมเนี่ยเกิดในยุคที่เฉินหลงโด่งดังแล้วก็มาตามเข้ามาเรื่อยๆนะ ตอนนี้เขาอายุมากแล้ว70-80แล้วมั้ง70กว่าแล้วมั้ง เราเนี่ยยังเห็นโอ้โห70ยังกระโดดโลดเต้นตีลังกา ยังได้อยู่เลยอ่ะ แต่ก็เห็นหน้าที่มัน ความแก่ ตัวลงไปมันก็เห็น นะเราแก่มาพร้อมกับเขา แล้วก็เลยรู้สึกสนุกกับหนังประเภทนี้ ยังคิดถึงอดีต นะ เด็กรุ่นใหม่อาจจะ ไม่ได้อินกับหนังเฉินหลงแล้วนะครับแต่ว่า ผมยังชอบอยู่ถือว่าให้8คะแนน นะแต่ว่าผมคิดว่ารายได้น่าจะ ไม่เปรี้ยงป้างเหมือนกับสมัยก่อนแล้ว แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เก็ตกับมุกแบบนี้ นะหนังทุกวันนี้มันต้องคิดใหม่ทำใหม่ให้เข้ากับเด็กรุ่นใหม่เพราะทุกวันนี้เขาดูโทรศัพท์กัน ถ้าจะให้เขาเข้าโรงจะต้อง มีอะไรที่ดึงดูดมากๆนะครับ แต่ยังไงฤทธิ์ผู้ไทยใจบันเทิงให้8คะแนน พี่น้องถ้าใครยังไม่ดู ผมแนะนำให้ดูเลยนะ ยิ่งอายุรุ่นเราคราวเดียวกับเราไปดูแล้วสนุกมาก และถ้าเกิด ใครดูแล้วเห็นเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ ซื้อไหม หนังเฉินหลงยุคใหม่ สัตว์ที่เป็นสไตล์แบบเก่าๆแบบนี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ผู้ไทยใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ